Happy birthday to
อ่ะเริ่มแล้วค่ะ
New Year
you อ๋อเหรอ ก็
สวัสดีครับพวกเรา Season ไฟว์นะครับ
Season five ครับ
วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ความสุขจริงๆ อาจจะไม่ใช่ทุกท่านเออหรือทุกท่าน แต่เราเฉพาะเจาะจงเป็นบรรดา
แฟนคลับ
S S F F C ของเรานะครับ Season ไฟว์
ครับ
เอฟ ซี นะครับ ซึ่งก็ยินดีมาก ๆ เลยว่า
ที่พวกเราได้รู้จักกัน
เฮ้ยไม่เอานะ
ครอบครัวนี้เติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าในปีเอ่อปีงูใหญ่นี้นะครับ ก็แฟนคลับเราก็จะยาวเป็นงูใหญ่
เฮ้ย
ยาวๆนะครับ แบบหมายถึงว่ามีจำนวนมากขึ้นเพิ่มเติมแล้วก็รักกันไปอย่างนี้เอ่อตลอดไปนะ
ครับ
ครับผม
รวมกันเหนียวแน่นแบบนี้นะครับ
ครับแล้ววันนี้ก็ขอบอกว่า
ดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย
แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ หน้าตาดีมีแฟนหน้าตาน่ารัก นิสัยดี แล้วก็
สองศูนย์
คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ แล้วก็เดินทางสวัสดิภาพตลอดนะครับ
สองศูนย์สอง
ขับรถก็ไม่ได้ทานแอลกอฮอล์
พอแล้วพอแล้ว บ๊ายบาย
ด้านนู้น